สบายดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็ออกมาให้มานาอีกแล้วเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องออกมากินข้าวเที่ยงอยู่นะพี่น้องจ้ามืัอนี้กับพี่ดาวเพิ่นมาสน้องอีกแล้วเพิ่นมาสน้องงานยูทูปบนป่านนั่นมันเอ่าแล้วมันจิมีน้ำมัน วันนี้ก็มากินตุ่มเป็ดปิงเป็ดนะพี่น้องวันนี้บบาวอยก็มาเศร้าลยก็มาพี่น้องจ้าวันนี้มาสลองกันยูทูปพี่ดาวผ่านแล้วเหลือแต่ของเราเล้วจะพี่น้องไปลุนกันไปเบ่งน้ำกันไปเบ่งบรรยากาศน้ำมันเรือพี่น้องเลยมาเด้อเต้ออันนี้อยู่หอยู่นะมากินเข้าพี่น้องมาเด้จ้า หน้าเขาก็ยังบันท่านออกห่วงพี่น kind of ้องมองเขากี้ขี้กายไปมือวันนี่นะออกห่วงแล้วพี่น้องหน้าเขาก็ยิ่งวันท่านออกหยาและหายแล้วพี่น้องบรรยากาศกะลมเย็นพี่น้องแต่ว่ามีแดดแต่ว่าลมพี่น้องจ้าลมเย็นมื้อนี้อากาศดีๆลมแบบมีพ้นสิเบิดแล้วบ่ เม่นพ้นเบิรแล้วบ่จากเนาะมัจังลงถอนุกการมนเอาถอดหนุก,นก,นกนมันมีโอกาสดีมือน,นี้ก็ได้ไดมากินขา่าหมองกันอีกแล้วกีมงานพีนน้องมันสลอมมอนี้กระสลอมืัอนี้กรสลอมพี่เนอดีกินเป็ดพี่นนองจ้ะ แม่นหะนยังบอกมาเราบอกหิวเข่าปะปะน้าบอกไปเอาคนเดียวกับมาดอกคุนบาขคนเดียวไม่มีในโลกไปเอาพื้นหน้าพี่นอ้องทูบรึล่าพื้นหน้าน,นะพี่นอ้องเอามาตำตโตเก่ามันมันเลือนะตัดแล้วมันเหลือ,นะลลอพี่นอ้อง บรรยากาศสวยๆพี่น้องมแมงบิว,วกะท้องฟ้างามงามพี่น้องมาเลยอยู่หายอยู่นาบรรยากาศลมพัดเย็นสบ,บายลมพัดวอยวอยพี่น้องผู้เย็นกระดอกกระเดียต้มมักชิดาต้มใบมักชิดาไพเอิญ หย่ากันไล่ไหลบาดเกี่ยวนี่ปาจักหยาจักเข่าตายเลยถ้าเบิ่งนะดูตอดเกี่ยวข้าวมันจิมวนลทำได้พี่น้องการนำเสพชีได้อยู่สุขวแล้วบ๊หมก bà boy kha má, p'non bà boy cả nàng. em oh. <laughs> nè, มีจะคนมาเนี่มีชองคนเสร็องคน,งนไปเบิ่งของกินก่อนโอ้กบต้นนะบ้านเขาคือเฮ็ดบอกว่ะโอ้ยนอกตื่นจะเด้ไปเ้ยโอ้ยนอกป้าเ้ยมันต้องกลย้ยไรวุ้ยอีมานาวทำไมมันรูปแบบนี้ปี่งเป็ดจ้ามันเฮ็ดได้ขด้นี้มันชิวนี ปน้าอีพ่อเอิดมากอะ่ะบอยู่มิถุนทีไปนําใส่หมวกหมวกกะใหญ่กว่าคนไป่ะจากไปจะอยู่สิไดหน้าเรากับไปนําเราเดตอนนี้ยังบริกินอยู่พี่น้องชีสามโมงแรงแเราจะยังบริกินอยู่พี่น้องตอนนี้เทนต์ตลีก็มาแล้ว โสุดสกับพอนก็นมาพี่น้องตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยจะสามโมงแล้วพี่น้องเลยฮึหึฮึหึ ล้มได้บ่สี่โมงแรงภุแลต้องห้แล้วมาขังมันลงงับหยาบหยาบหางประสมหยา นี่นะถึงเขายังได้ดุยาขายเนี่ยตัวนี้นะพ่อคใบยังคือใบผักพอมเสริมใบหยางงัวเออใบใบปากงัวใบมันบดไถหน้าสิกระ้บดไถอ่ะบรรยากาศโอ้ยถ่อง้ากกงามงามยังไม่ได้กินอยู่จ้าพี่นนอะหิวข้าวแล้วหิวข้าแล้ว ตอนนี้ซับไปเปันซับปักหุ่งมาพี่น้องแต่เครื่องปรุงยังบม่ได้มาอยู่ซับปักหุ่งไว้ก่อนพี่น้องจ้าโอ้โหจะผูไปซื้อผู้ไปซื้อเครื่องปรุงนะก็เป็นเครื่องปงองรุงแ,แล้วพี่น้องยังบม่มาจังเถอะผู้ซับปักหุ่งทากับซับซับแปะแล้วพี่น้องไปเครื่องปรุงยังบม่มาพี่น้องจา้า จได้กินยี่บอมันี่ต้มต้มไก่กับย่งบริโตมออ่พี่น้องจ้าโพดโพ,ดพดตอนนี้กบ,บิ่งบรรยากาศไปก่อนให้พี่น้องทงไหทงหน้ากันตอนนี้กำลังทยอยกันมาพี่น้องครบไปเลย,ยุ๊บน่างแต่จิ้วบานจิ๋วบานหน้าเบ,บาเตียกันไปมาพี่นอ้องหมยน้องผ้าใส่จะได้กินจักมงนเขานี่นจะได้กินกี่โมงคะ ต้มยังไม่ได้ต้มเลยจ้ายังอยู่ในหม้อเลยหักอะไรปีกพี่น้องปีกนะแล้วแล้ว,แ,ลวแต่ตั้มหงกัดเจ้าไปพักแล้วแล้วพี่น้องยังแต่เครื่องปรุงถ้าเครื่องปรุงผมไปซื้อเครื่องปรุงนี่ยคือสิเป็นเครื่องปรุงนั่นแหละเดี๋ยวนี้นะคือกระดอกกระเดียดไปกระดาษคั้งไปไดนไปนะพี่น้องคั้บไปไดนไปนั่นเด็กตายยากจังเลยเนาะติกั๊กขวขวนบ่แม่นบ่เสียงโกดธบ่ไปจิ้วบุ่นได้มาบ่ามาเนี่ยแล้วเหตุยังแล้คือบุ่นได้มา กันพี่น้องคือกันบอกโอ้ยภูโบเพเ่แบย์พี่กับน้องเอ,อ,อือนอากับปลาไอ้ยังก่อนนดสาวกัปลานพี่น้องคือกันบอกฝ <c oughs> ากติดตามสองน้องเด้อพี่น้องฝากใส่สาวลาวไปติดตามในพี่น้องจ้าฝากในเด้อพี่น้องภพโบเพเ่แบย์อยู่เสียงรถคายมาตอนนี้ยังไม่ได้กินเนี่ยพี่น้องเดี๋ยว อึบเฮ้ยบรรยากาศมีแต่ห้าดเขาก็ได้มาแล้วพี่น้องฮะเขาวาขควันมาแล้วจ้าฝุ่นหิ้วข้าวแล้วเมืเ่อไหร่จะมาเนาะพี่น้องอบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศยูไหยอยูหน้าพี่น้องจ้าลมลมพัดวีวพามาเบิ่งบรรยากาศซะก่อนพี่น้องเขาก็ยังคือสิบท่านได้กินแบบพี่น้องบระท่าน,นซุกอุย้ยตะออกห่วงก็ออกอลไรอะพี่น้องฮะนะปูเห็นบอกหะอ,อกงาก็มีเขาก็มีงามจะได้หนีนสัพอได่หนีไปจา้าเขาลงไปในดุมก็คือปราว่าห้าวพระท่านแล้ววันพุยมันานะพี่น้องมันก็เลยแบบว่าบริงามฮนะตามน้ำมัะหาพี่น้อง เนี่ยว่าเป็นประแดกปุงมละมาแล้วจะพี่น้องจะไปกระิจบคลิประเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องจ้าถ้าไปไปส้มคลิปต่อไปนะจ๊ะตอนกินข่าพี่น้องเพราะว่ายังเคิองนี่พี่น้องเพื่อสิได้กินพี่น้องจ้าเขาก็จิ๊จบคลิปไว้ก่อนมันตัวหน่อยเขียนมันชิลายนะจ๊ะนาทีมันสิลายก่อนเลาก็จิด้จบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ้าไปต่ออีพี่สองเลยพี่น้องเด้อตอนกินเข่าน้ะพี่น้อง แสิมาถ่ายเบิ่งอีกเธอหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องตอนกินข่าวเด้อตอนนี้กำลังเข็ดพี่น้องจ้ะทราบายกระิคอจบคลิปไว้ก่อนเลยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นต้นใจอยาหลายคลิปต่อ,ตอไปในเด้อพี่น้องจ้ะขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามเราสําหรับพังเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กับเบิ่งบรรยากาศไปก่อนพี่น้องจ้ะตอนเตรียมแล้วกับบรรยากาศทงไฮทงนาแล้วพี่น้องคลิปต่อไปอาจจะเป็นตอนกินนะจ๊ะพี่น้องจ้ะถ้าเป,ป็นกันเด้เออบ๊ายบาย